เอาละครับวันนี้อยู่ในรายการ Gamer Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างเมือง อี พี สอง กันนะฮะ วันนี้เราจะมาสร้างเซเว่นตามที่น้องเขาคอมเมนต์มานะฮะใต้คลิป อี พี แรกเนาะ วันนี้เราก็จะมาสร้างเซเว่นกัน อ่าเซเว่นของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราทำทาง ทำถนนก่อน ใช่ทำถนน การทำถนนถนนของผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ทำยาวมาอย่างนี้นะ ตามที่เห็นเลย แล้วเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ไปอ่าปรับแต่ง มีคอกม้าโอ้ย คอกอ่าลามาหน่อยแล้วก็ทำถนน นะ และเซเว่นของเราก็จะ อืมนะตามนั่นแหละ จะตามนั่นแหละ เซเว่นของเราก็เหมือนเดิมครับสีขาว สีขาวนะฮะ สีขาวแล้วก็คนแกะ คนแกะ แดงเอ้ยไม่ใช่สีแดง สีส้ม สีขาว สีเขียวใช่ไหม ส้ม เขียว ขาว ส้มเขียวอะไรวะ ช่างมัน เซเว่นของผมส้มเขียว ส้มเขียวขาว มาอุดหนุนใหม่ก็แล้วกัน เอ่อ ให้วางตรงกับถนนเนาะถนนของผมก็จะกว้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สี่เฉพาะสีเหลืองเนาะก็ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปด โอเค แปด แล้วก็ให้วางตรงกับ อ่า ตัวนี้ห่างมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สามบล็อก โอเค สามบล็อกนะครับ ก็ต่อยาวมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รวมทั้งหมดเป็นสิบบล็อกนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ความยาว โอ้ย ความกว้าง ความกว้างก็ประมาณ ห้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล็กเกินไป หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้า สิบ โอเค สิบคูณสิบครับเหมือนเดิม เอ้ย เอาเก้าคูณสิบก็แล้วกัน โอเค เก้าคูณสิบเนาะ อืม เก้าคูณสิบ แล้วก็วาง ทับยาวมาเลย ปึ๊บ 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 ตึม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  ทีนี้เราก็จะเปิดลงไป แล้วก็ให้ต่อขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะฮะ สี่บล็อก อ่าสามบล็อกดีกว่าโอเคสามบล็อกเราทั้งหมดสี่บล็อกเนาะ ก็ตามนั้นแหละฮะ ตามนั้นแหละฮะ โอเค วางไปจนเสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวเราเออเนี่ยฮะ เพราะว่าพอเราทำตรงนี้เสร็จ เราทุบออกประมาณนี้ห่างกันสองบล็อกแล้วก็สองบล็อกเนาะ ก็ทุบออก ทุบออกไว้ใส่กระจกโอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเค โอเคสมบูรณ์แบบ แล้วมันก็ใส่มาเลยใส่เป็นสีขาวมาเลย ใส่มาเลยครับใส่มาเลย เซเว่นของเราเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้ว ใส่ยาวๆมาเลยฮะ อ่าลองผมจะลองทำ intro ดูนะเพราะผมไม่ค่อยทำ intro เท่าไหร่ โอเค ต่อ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  ช่วงนี้อยู่กับรายการ ต่อบล็อกต่อให้หมดลดปัญหาโอเคประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ กระจก กระจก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  กระจกนะฮะกระจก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 โอเค ใส่เสร็จแล้ว ให้วางสี สีแดง แดงขาวเขียว เออวางไว้นี่ นี่ฮะ เซเว่นของผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ได้วางแผนมาเลย ในเซเว่นของผมนะฮะ ก็จะ ต่อมาประมาณเท่านี้ เนี่ยเท่านี้เท่านี้เลย โอเค สองสามโอเค แล้วก็สีขาวถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ค่อยเข้าเซเว่นหรอกผมชอบแต่โลตัส ไม่โลตัสก็บิ๊กซีนะฮะ แคทแวนเออใส่แคทแวนด้วย อันนี้แล้วก็สีเขียวใช่ไหม คุณบอกเข้ามาใส่เข้าไปเลยฮะ ทำตามหรือไม่ถ้าดูไม่ ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนคลิปไปดูก็ได้นะฮะนี่จะได้แล้วเซเว่นของเรา จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ อุดตรงนี้ให้มันเต็มโอเค เซเว่นของเราเซเว่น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  ตรงกลางใครจะใส่เป็นรูปอ่ารูปปั้นอ่า เอ็น พี ซี ก็ได้รูปปั้นเหมือนพี่แชมป์ก็ได้นะฮะ ผมไม่ได้ลอกแบบเหมือนพี่แชมป์มานะแต่ผมทำตามใจผมนะฮะ ไม่เป็นไร เราทำเหมือนเซเว่นมากเกินไปไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เซเว่น มีติดลิขสิทธิ์ มีติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เซเว่นโอเคไม่เป็นไร เรามีผิดพลาดกันบ้างเฮ้ยเฮ้ย อืม ต่อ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 ยาวๆๆแบบนี้ อันนี้แล้วใช่ไหมเราจะเพิ่งใส่สัญลักษณ์ อันนี้แล้วเราก็ปิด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 ให้หมดเลยโอเค ช่วงนี้เหมือนกับ อ่าช่วง ปิดหลังคาให้หนาแน่น <laughs> มีปิดหลังคาให้หนาแน่นด้วยนะ โอเคปิดปิดให้หมดเลยครับอืม อืมอืมอืมไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หมูจอดจ้าจ้าจ้า อย่างนี้ก็มีครับอย่างนี้ก็มีครับต่อมาเรื่อยๆเลยต่อมาเลย โรงเรียนใครจะปิด เทอมเล็ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค มา เรามาต่อกันให้มัน เสร็จเร็วๆเราจะไม่พูด เราจะไม่พูด ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า มืดค่ะมืด เราก็ใส่ท็อต เอาอาจจะเสียงดังไปหน่อย ใส่ท็อต ท็อตท็อตใส่ตรงไหน โอเคประมาณนี้โอเคโอเค นี่ครับ นี่ให้อุดอ่าตรงเส้นสีแดง ให้อ่าหมดเลยนะโอ้มืดมืดครับมืดมืดมืดติด ติดท็อตหน่อยติดท็อตหน่อย ไม่อีกอะติดท็อตแม่งเลยโอ้ยขอโทษครับพูดคำหยาบขอโทษขอโทษ เค เคเคเค เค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  เดี๋ยวเดี๋ยวสินะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่องอย่าบินนะช่องอย่าบินไม่ไม่ไม่บินนะไม่บินนะช่อง ซอมบี้ไม่น่าเกิดหรอกผมว่า เกิดเกิดแล้วมันจะยืนอยู่ทำไม เออเครียดหน่อยเครียดหน่อย ปักไว้ก็ดีครับแสงสว่าง ต่อโลก อืม อี พี ที่สามเนี่ยผมจะสร้างไฟตามถนน เราเนาะ สร้างไฟ กันดีๆสร้างไฟมี สร้างไฟมาสร้างไฟสร้างไฟ จุดจุดจุด ช่วงนี้เป็นช่วง อุด ตันหลังคานะฮะ เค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 สแนปโอ้ไปเจอเกมเมอร์ชาแนล ได้สาระว่ะผม ไงดี พอทำอย่างนี้แล้วนะครับ อืมหัวหน้าท่าทีเลย ก็ให้ใส่ท็อต เพื่อความสว่าง คุณ คู่ควรนะ ใส่ไปเลยความสว่างของคุณ นะฮะก็ พื้นนี้ก็จะใส่เป็นบล็อก เอ่อบล็อกหินนะฮะ เป็นบล็อกหิน เป็นบล็อก เป็นบล็อก ไม่เอาเป็นบล็อกคอร์สนี่แหละฮะ ขณะนี้ก็ได้เวลามืดแล้ว โอ้ เสียงผมจะ หล่อไปไหนเนี่ย อ้าว อย่าบอกนะลาผมหลุด โอเค โอ้โห เสียงยัง เสียงดังไหมฮะ ถ้าดังผมจะปรับไหม เสียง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 ดังเกินไปนานนอปรับเสียงชาลิดา ชาลิดาโอ้ เสียงเอาผมแบบ อันนี้สุดแล้วนะ โอเค มันก็ยังดังเหมือนเดิมนี่หว่าไม่เป็นไรเลย อ้าว พอลดหลอดก็ได้ อืม น้อย โอเค ขณะนี้ก็ได้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะฮะ กำลังจะค่ำแล้วแหละ ในไมค์ครับนะไม่ใช่ชีวิตจริง เออ วันจันทร์วันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมจะลงวันละคลิปนะฮะ ถ้าวันไหนผมไม่ลงก็อย่าถามว่าผมหายไปไหนนะฮะ อ่าผมไม่มีเวลาว่างก็ได้นะ เป็นไปได้ เออมันก็มีส่วน เออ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 เช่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  เช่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  เมื่อแล้วครับ นอน เราจะกลับ เราจะไม่กลับไปนอนที่บ้าน โอเค เหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยจัง เหนื่อยจริง เหนื่อยจัง เพราะฉะนั้นทำรับใช้ลุง เราเราทำรับใช้ป้าไหม เออ รับ รับใช้ป้า สนปะน่าสนไหม รับใช้ป้า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ รับใช้ป้า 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 มันมีรถขนาดนี้เลยหรือ ไม่อยากจะเชื่อเลยนั่นเนี่ย โอเค ปิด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 ให้หมดเลย โอ้ เสียง ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะฮะ อาจจะ เป็นเสียง ที่ไม่สะดวกหูของพวก พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆด้วยนะฮะ ก็ขออภัยด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ช่อง Gamer ที วี ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ โอ้ ผมจะคลิกเสียงไปไหนเนี่ย โอ้โห ตอนนี้อุด อุดให้หมดดีกว่า โอเค อุดให้หมดดีกว่า เนาะก็อุดให้หมดดีกว่านะตามคำพูดของท่าน ต่อไปจะเป็นที่พนักงานขายเซเว่นอยู่นะฮะ เราก็จะเอาเป็นไม้เนาะเป็นไม้ เป็นไม้ อ่า เป็นบันไดไม้แล้วก็เป็นสลัดแล้วก็เป็นบล็อกไม้ตัวนี้แล้วก็เป็น อ่า เป็นสีม่วงเนาะแล้วก็เป็นเป็นเป็นอันนี้นะแล้วก็เป็นสิ่งของต่างๆนะฮะก็ เก็บไว้นะฮะเป็นเป็นกล่องด้วยเป็นกล่องด้วยเป็นกล่องโอเค ประมาณนี้นะฮะก็ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะครับให้วางวางตัวนี้ไป ก็วาง วางวางวาง วาง วางโอเคคุณคุณค่าที่คุณคู่ควรนะฮะให้วาง อันนี้นะฮะ อันที่เข้าที่ออกด้วย เพิ่มลืมเอาตัวนี้มาโอเคให้ปิดไว้โอเคประมาณนี้นะก็จะเป็นเคาน์เตอร์เขาทำยังไงเออทำอย่างนี้ใช่ไหมเออเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้โอเคเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้ ก็ติดป้ายไปโอเค แล้วก็ติดป้ายตรงนี้โอเค ใส่ตัวนี้ไปเอออ่าอ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่โอเค แล้วก็ จะเป็นกล่อง อยู่นี้ใส่ของ นะฮะก็มีประมาณเท่านี้แหละ ต่อไปจะเป็นที่ ซื้อขายของต่างๆนะครับ ก็วางสองบล็อกนะฮะนี่จะได้สองบล็อกพอดีเลย วางขึ้นอย่างนี้นะฮะหนึ่งสองขึ้นอย่างนี้หนึ่งสอง แล้วก็ห่างมาหนึ่งบล็อก แล้วก็หนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่ง อ่าห่างมาสองบล็อกดีกว่า ห่างมาสองบล็อกครับแล้วก็ทำตามนะครับหนึ่งสองทำตามเลยนะหนึ่ง สอง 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 หนึ่ง อ่าผิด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  เหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้วเนี่ย อืม ผมเหนื่อยแล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคโอเค จะ อือหือทำแบบดิจิตอลทำแบบดิจิตอลนะฮะ โอเคประมาณนี้นะ ก็ให้ท่านติดป้ายไปแบบนี้ติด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  ติดอย่างนี้ แล้วก็ติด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  แล้วก็ติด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 โอเค ติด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  ผมผมเริ่มแบบว่าแคสเกมแล้วมีความสุขยังไงไม่รู้อ่ะโอเคไม่เป็นไร อืมถ้าถ้าเราแคสมีความสุขแล้วมีมีมีคนมาอ่าแบบว่า ติดตามหรือชมเราเยอะแล้วหรือไลค์เราประมาณเนี้ยผมจะทำไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะไม่ใช่แล้วไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยแล้ว อ่าเนี่ยอะไรนะ โอเค เราเตรียมของมาเลยนะ ขายเพชร ขายแร่อะไร ขายอะไรต่างก็ว่าไป ขายทอง ขายเอมเมอรัลอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ครับ นี้ อย่างนี้ แล้วก็ขายถ่านอย่างนี้ โอเค ขายถ่าน เราเป็นคนเอาถ่านนะสิ เฮ้ย ขายถ่านแล้วเอาเป็นแร่พวกนี้ให้มันครบสี่อันเนาะ โอเค เอาแร่แบบว่าหายากๆนะ นี่ นี่ นี่เหนือ ต่อไปจะเป็นขาย อ่า พวกแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล enchant แอปเปิลธรรมดา อ่า ไข่ <laughs> เออ มาขายด้านนี้นะฮะ ปึ๊บ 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 อ่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นขายพวก เอ่อ เมล็ดข้าวนะฮะ เมล็ด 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 โอเค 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 อ่าไม่ใช่แล้ว เหนือแล้วมึงอ่ะ อ่ะเหนืออีกแล้ว โอเค ประมาณนี้ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นขายแบบพวกธนูนะฮะ ธนู อ่า นี้ ธนูนี้ ธนูนี้พอนะฮะ สี่อันพอ ธนูธรรมดานะ อันนี้ โอ้โห อย่างนี้แล้ว แล้ว แล้วต่อไป ต่อไปจะเป็นพวกปลานะ ขายปลา เรามันเป็นคนขายปลา เราจะอยู่ยังไง ถ้าเราไม่ขายปลา โอ้โห เพลง ต่อไปก็จะเป็นขายขนมปัง เนื้อ เนื้อไก่ เนื้อแกะนะฮะ อ๋อ ผมนี่เซเว่นผมนี่ขายสารพัด นี่ แล้วก็ ขายอ่ะ คุกเกะ อะไรที่กินได้ผมขายหมดละ เอาตอนนี้ อะไรกินได้ขายหมด เนื้อ โอเค เนื้อ เนื้อ แล้วก็นี่ ก็อะไรต่อ อ่ะ ผลไม้วะ ผลไม้วะ อย่างเงี้ยเก็บ อ้าว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เป็นไง อ้าว เฮ้ย มันยิ่ง เอ้า อะไรวะ เนี่ยแหละครับ ผลไม้ที่หายากที่สุด ไม่หายากหรอก เพียงแต่ว่าคุณ เพียงแต่ว่าเข้าไปในประตูแห่งมังกรแล้วก็จะเจอเองล่ะ อ้าว อะไร ผมเริ่มแบบมึนๆแล้วนะ มึนละมึนละ แทนที่จะติดให้หมด ยังไม่เสียเวลา ต่อไปเราจะขายแบบ อืม อ่า ขายอันนี้บลูทูธบลูทูธ แล้วก็ขายนี้ ขายนี้ ขายอะไร ขายนี้ ขายขวด อี พี ขายบิด แล้วก็ขายอันนี้ โอเค ประมาณนี้ อึ๊บ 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 ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเต็มๆ โอ้เซเว่นเป็นไง ขายชุดเกราะเพชรเลย มาอย่างนี้ค่ะ ต้องขายชุดเกราะเพชรแล้ว นี่ไง นี่ไง สี่พอดีไง โอ้ รู้สึกว่าเซเว่นผมมาว่ะ มันมาว่ะครับ ขายชุดเหล็กไป เออ ขายชุด ชุด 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 ชุดโซ่ไป อะไรหายากผมขายหมดแล้วตอนนี้ โอเค เอ่อ ชุดเหล็กก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ผิดซะแล้ว โอเค ไม่เป็นไร คนเรามีผิดบาดกันบ้าง อะไร อะไร อะไรของคุณ คุณเป็นไหมครับ คุณเป็นไหมครับ ต่อไปเราจะขายแบบ ดาบ อ่า ขวาน เอาดาบ ขวาน ดาบ ขวานที่ขุด แล้วก็อันนี้นะฮะ เราจะขายแบบ โอ้ เหนื่อยแล้วครับ จังหวะนี้เราก็ขายของเพชรนะฮะ ของเพชรเราก็มีนะฮะ ขวาน ขวานนี่ฮะ โอ้โห เด็กแถวบ้านนี่เยอะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างนะฮะ ต่อไปเราจะขายพวก sticky piston อันนี้ เอ็นโพ อ่า ปีกนะฮะ ปีก ปีกแล้วก็อะไรหายาก อันนี้ฮะ snowball นะฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้หายากหรือเปล่าไม่รู้ ไม่หายากหรอก เอาเหล็กมาครับเอาก็ได้ละ อะไรวะ ทำให้ตื่นกระดกตกใจไปเรื่อยเลยนะคุณเนี่ย คุณเวฟ โอเค ต่อไปเราจะขายแบบพวก อ่า อะไรที่หายากๆ อะไรหายากๆ อันนี้ เพลง แล้วก็หัวมังกร หัวสตีฟ หัวนี้ หัวนี้ เอามาขายหมดแล้วตอนนี้ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ติดลิขสิทธิ์ ช่องผมบิน ต่อไปเหลือสี่ สี่ช่องสุดท้ายเราจะขายเป็นอ่าแบบว่า ไข่มังกรนะฮะ ขายไข่มังกร ขายไข่มังกรแล้วก็ ฟักทอง อ่า อันนี้ แล้วก็บล็อกเพชร โอเค นี่แหละครับ คือปรากฏการณ์เซเว่น มีเกียบทุกอย่าง อ้าวค่ำ เอ๊ะค่ำ นอน หน้าเซเว่นเลยเป็นไง สายจุกเราต้องนอนหน้าเซเว่น โอเค เป็นเด็ก แค่มา หน้าเซเว่น อะไรต่อละ เออช่างมัน เออ นี่นี่เซเว่นเราต้องมีสี สีสีส้มด้วย โอเค เราเซเว่นเราสายจุกไงสายจุกเซเว่นเรา อ่า อ่า สีส้ม คุณค่าที่คุณคู่ควร สีส้ม แล้วก็ สีเขียว สีเขียว แล้วก็ สีเขียว แล้วก็สีแดง แบบอย่างเงี้ยคุณค่าที่คุณคู่ควรไง เป็นไง เลขเจ็ดเซเว่น โอ้โห คุณค่าที่คุณคู่ควร นี่ไง เลขเจ็ด โอเค เซเว่น นี่แหละครับเซเว่นของเรา อืม อืม เหน่อเนาะ เหน่อเป็นยังไงอะเหน่อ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  โอเค เราน่าจะขายบล็อกพวกขายยากๆนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  โอ้โห คลิปนี้โคตรยาวอ่ะ ชิบหายละ โอเค ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมอ่า ขุดเสร็จก็แล้วกัน โอเคครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเซเว่นของเราก็ คลิปนี้ก็เป็นว่ามีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บาย